สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของนนทิยาทุกคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้มาเล่นน้ำพ่อใหญ่ปอดนะคะ เพิ่นปลูกมันหลายหลายพี่น้อง เป็นร้อยไร่ผุนแต่ว่าลักษณะการปลูกมันล่ะเพิ่นตัด ตัดทอนมันนี่เพิ่นตัดดีดีพี่น้องงวดบางยานี่ลูกชายเพิ่นก็ถือเลขหลายนะคะแอดมินก็เลยมาว่าสิมาถามเรื่องเลขเพิ่นเลยเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังค่ะ นะคะ เพิ่นปลูกมันแต่ว่าเพิ่น เปลี่ยนลักษณะการตัดลำมันตัดแบบใหม่นะคะ มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดพี่น้อง นะคะ เพิ่นขนลำมันใส่ สิให้เบิ่งนำกันเลยนะคะสำหรับเป็นแนวทางมันก็บ่ ว่าสิถามเรื่องเลขเพิ่นเพิ่นถือเลขหลายแล้วงวดนี้เพิ่นได้แนวทางมาแล้วที่ว่าเพิ่นบ่ทันให้สัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้เบิ่งวิธีตัดลำมันแบบใหม่ว่าตัดแบบใดมาเบิ่งนำกันเลยค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องผู้ใดอยากเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพิ่นก็บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่แพง <laughs> สิเอาแบบอย่างคือเพิ่นก็ได้เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ นะคะ แบ่งปันกันมีหยังดีๆก็บอกกันมันบ่แม่นแต่เรื่องเลขอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแถวบ้านเฮาก็เฮ็ดไร่หลายเนาะคะแถวภาคอีสานเฮาก็เฮ็ดไร่หลายนี่ค่ะ วิธีตัดลำมันตัดแบบใหม่ตัดแบบนี้ล่ะค่ะแอดมินก็ เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่หัวแต่เห็นล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะคะ นะคะ นะคะ นั่น เฮ็ดดีดีตัดได้เท่าละ เป็น ยี่สิบสามสิบลำพี่น้อง ปลูกระว่างสิบไร่นี่ตัดข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยตัดง่ายคักพ่อใหญ่ปอดแต่มันกินง่ายเนาะเอ้ยรับจ้างตัดมานอนนี่เนาะ
ง่าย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  ง่ายปลูกง่ายเฮ็ดง่ายทุกมื้อนี่
อ้าวเนี่ย มาเฮ็ดง่ายให้
ง่ายห้องได้เหมือน ง่ายห้างง่ายห้องหวาน
โอ้คือว่าถือเลขหลายก่อนงวดน้องหัน
คือ ถือนี่ละ
เลขมาแตาไสก่อ
เลขพ่อใหญ่ เลขพ่อใหญ่เด้
เอาคือว่าเอามาตางน้ำมนต์น้ำติ
ขันน้ำมันต์หลวงตะไมนะ
โอ้ยถือจักงวดแล้วก็เลขอ้างน้ำมนต์นี่
สอง
สองงวดได้หลายปานใดงวดนี่บัดนี้เอา
วันนี้ได้ร้อยสองร้อยละ
ได้ร้อยสองร้อยปาดทั้งเอาเงินมันทั้งเอาเลขอันเงินถือเลขเนาะไปไว้ใส่หมดเนาะนี่เนาะ
ไป
อัน งวดนี้คือว่าโชคดีแล้วอันคือว่าได้เงินเฮียอยู่ไสถอบ่แม่นเลขเงินเทวดาให้อีกติบัดนี้
ได้อยู่บนทาง
ได้เงินเฮียอยู่หนทางเลขตัวใดอันเว้าให้น้าฟังนำแหน่แบ่งปันแหน่
ได้ เจ็ด
เงินเงินเฮียแบ่งหยังก่อ
แบงค์ร้อยครับ
เงินหนึ่งร้อย
ครับ
อันเลขท้ายเงินเฮียหยังก่อกบ
เจ็ดแปดศูนย์
เอ้า ตัวท้ายมันแหม
งาน
เจ็ดแปดศูนย์งวดนี้บ่
งวด
สิมานี่ละ
งวดสิมานี่ละ
สิไปนี่ละ
ได้เงินเฮียแบ่งร้อยอยู่ไสอยู่ทงหน้าบ่
งานครับ
ตัวไปหยังทงหน้า
ไปซื้อเป็ด
โอ้ไปซื้อเป็ดแล้วไปได้เงินเฮีย
ซื้อเป็ดมา ถือเลขถือเลขซื้อไปซื้อเป็ดมาลาบ
เงินมีขีดตมบ่
นี่ขี้ต้มเปียก
โอ้ยเงินเทวดาคักๆเนาะ
เทวดาให้ ให้โชค
ปาดจำได้แต่ตัวท้ายเงินเอาไปใส่ซื้อและติซื้อของและบ่
อยู่อยู่ในเฮียนบ่
โอ้บ้านซื้อเอาไว้เก็บไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาไว้ถ้าซื้อลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไปซื้อลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ย้ำให้อีกก็นะตัวใดก่อน
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ตัวท้ายของเงินแบ่งร้อยมันบ่
ครับผม
ปาดสิว่าแม่นสิได้โชคอีกติเนาะงวดนี้เนาะเป็นแค่แนวทาง แบ่งปันแล้วนะคะเพิ่นว่าเจ็ดแปดศูนย์เลขท้ายของเงินแบ่งร้อยเพิ่นเพิ่นถือเลขเพิ่นสิไปซื้อเป็ดมากินเลี้ยงนะคะเพิ่นบัดไปได้เงินเฮียอีกแต่ว่าถือเลขอ่างน้ำมนต์สองงวดนี้เนาะ
ครับผม
งวดนี้เพิ่นก็ได้เงินเฮียนะคะก็ถามมาค่อยลุ้นนำกันนะคะ ว่าเลขเงินเฮียเพิ่นได้เป็นเลขเจ็ดแปดศูนย์ว่าสิตรงกันกับอ่างน้ำมนต์งวดวันที่
หนึ่งบ่
สิบสิบหก
สิบหก
พฤษภาสองห้าหกสี่นี่เลขอ่างน้ำมนต์คอยมาติดตามนำกันนะคะ ว่าสิตรงบ่แต่ว่าเพิ่นก็ได้โชคลาภจากอ่างน้ำมนต์มาสองงวดติดๆกันแล้วค่ะ แอดมินกับพามาเบิงเพิ่นตัด ลำมันนะคะ ตัดแบบนี้แบบนี้ตัดไปตัดมาเพิ่นก็ให้แนวทางเฮานะคะ ว่าเพิ่นถือเลขอ่างน้ำมนต์สองงวดแล้ว แล้วงวดนี้เพิ่นถือแล้วเพิ่นสิไปซื้อเป็ดมาเลี้ยงกันเพิ่นบัดไปได้เงินเฮีย แบ่งร้อย เลขท้ายเงิน แบ่งร้อยก็คือเจ็ดแปดศูนย์นะพี่น้องเนาะค่อยติดตามไปนำกันว่ามันสิตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์งวดนี้บ่พระอาจารย์เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ศีลน้อยก็สิเฮ็ดศีลใหญ่ก็สิเฮ็ด เฮาก็ค่อยติดตามซองไปนำกันนะคะ ว่าสิมี เลขโตที่เพิ่นเว้ามาบ่ เพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันแล้วเนาะ เบิ่งเบิ่งน่ะอบเฮ็ด ย้ำตัวเลขให้อีกก็นะ
เจ็ดแปดศูนย์
ขอบคุณค่ะเพิ่นก็ย้ำให้แล้วนะคะว่าเลข เงินเฮียเจ็ดแปดศูนย์อยู่หันทางนะคะมีแตาขี้ดิน เพิ่นก็บ่ทันซื้ออีหยังนะคะเพิ่นก็เก็บไว้เพื่ออาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในคลิปนี้นะคะ ก็เบิ่งเพิ่นตัดลำมันไปนำกันเลยค่ะ มึงเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่ปอดแล้วเฮ็ดป๊าดปลูกจักไรนี่
นี่ก็ประมาณสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร
เออปลูกไว้แล้วเก้ากลัว
ป๊าด อันอันวิธีตัดลำมันนี่บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้เนาะ
บ่
บ่แพงเด้เนาะ
เออแพงบ่แพงเลย
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างว่าตัดแบบนี้แบบนี้
เบิ่ง ตัวอย่าง
อันอันไม้นี่ก็เฮ็ดด้วยตัวเองมันบ่นี่ ลงทุนบ่หลายเด้เนาะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
บ่แล้ว
แล้วแล้วเลื่อยตัดนี่ ลงทุนหลายปานใด
ซื้อ สองพันเจ็ดสองพันแปดประมาณ
อืม คันปลูกสิบไร่นี่ใช้เวลาจักมื้อพอมื้อบ่
ตัดบ่
ตัดนี่บ่
ประมาณมือหนึ่งตัดสองคน
อ๋อปลูกสิบไร่ตัดมื้อหนึงตัดคนสองคนนี่บ่
เออ
บ่ได้จ้างไผเลย
จ้างเลย
ป๊าดจะมาดีค่ะแก
ดีครับดีครับ
ป๊าดตัดแค่ปลูกยี่สิบไร่เนี่ยปลูกแค่สองตัดแค่สอง
เออ สองมือ
ตัดแค่ ปลูกยี่สิบไร่นี่ตัดสองมือใส่คนแค่สองคน
นี่ว่าตัดบางหันที่ตัดแค่พ่อชั่วโมงอยู่นี่
บ้านพ่อจะม่วงป๊าดได้บักหลาย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เพิ่นให้ฮอดตัวเลขให้ฮอดวิธีตัดลำมันนะคะ นะคะ นะคะผู้ใดบ่เคยเห็นนะคะแอดมินก็เห็น นะคะตัดลำมัน ตัดเฮ็ดดีคักให้ เฮ็ดดีคักให้เนาะใส่คนแค่สองคน ตัดได้เท่าละยี่สิบสามสิบลำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะ ตัด นี่ค่ะเอาให้ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็บ่แพงนะคะเพิ่นก็แบ่งปันเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ วิธีเฮ็ดก็ เฮ็ดง่ายๆลงทุนง่ายๆ
เอา
นะคะ
ตัดแต่มันตัดง่ายก็เก่าอยู่
ตัดง่ายคักให้แม่ปลูกปลูกยี่สิบไร่นี่ ตัดสองมือถ้าปลูกสิบไร่ตัดมือเดียวใส่คนแค่สองคนกับเลื่อยเลื่อยน้อยนะคะ นะคะ
มันเฮ็ดง่ายก็เก่าหรอสอนบอกมัน
อืมถ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสำหรับผู้ใดเฮ็ดไร่หลายๆนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเฮ็ดจังซี่จังซี่ล่ะเพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่สงวนลิขสิทธิ์นะคะสิเอาแบบอย่างก็ได้ง่ายๆ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อว่ามันง่ายอีหลีตามแอดมินก็บ่เคยเห็นจากท้องพ่อท้องแม่หัวตะเห็นนี่ล่ะค่ะก็เลยถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นก็ให้เลขพร้อม นะคะ ตัดง่ายคักให้ ก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้ ที่น้าอบเล่าถือเลขมาสองงวดติดติดๆกันเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ ถือมาสองงวดติดติดๆกันงวดละสองร้อยสามร้อยนะคะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ได้แนวทางมากคือเพิ่นมือเพิ่นถือเลขเพิ่นไปซื้อเป็ดเพิ่นก็ได้เงินเฮียอยู่ทางนะคะมีแต่ขี้ตมก็เป็นเลขเจ็ดแปดศูนย์นะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันเพิ่นว่าอาจจะเป็นเงินเทวดา อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภเพิ่นก็เก็บไว้เพิ่นบ่ทันซื้ออีหยังนะคะ สรุปเลยในคลิปนี้คือเลขเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ